สวัสดีครับจากช่อง Kirxiao นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารเป็นข่าวลือของ iPhone 17 นะครับ มีการอัปเดตข่าวสารมาบอกว่า iPhone 17 เนี่ยจะมีการตัดแสงสะท้อนเหมือน เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ ก็คือจะสู้แสงแดดขึ้น โดยตัวกระจกหน้าจอนะครับจะมีการเคลือบสารกันแสงสะท้อนกันรอยขีดข่วนได้มากยิ่งขึ้น โดยเครื่องมือที่เคลือบกระจกนะครับจะถูก supply ไปที่สัญชาติจีน แต่ช้าเกินกว่าที่จะนำไปใส่ใน iPhone สิบหก ในปีนี้นะครับตามข่าวลือที่หลุดมานะครับเห็นว่าสามารถตัดแสงสะท้อนนะครับได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เมื่อเทียบกับกระจกทั่วไป และแน่นอนนะครับว่าสามารถป้องกันรอยขีดข่วนได้มากกว่าเดิม สี่ เท่าเลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจเห็น เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยเห็นมันกันแสงสะท้อนได้ดีมาก แล้วอยากลองอ่าเพื่อนๆอาจจะต้องรอ iPhone 17 นะครับ และนี่ก็คือข่าวลือที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับยังไงถ้าชอบฝากรบกวนกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจช่อง Kirxiao ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านมากเลยครับผม